สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องชาวรักต้นไม้ทุกท่านเลยนะครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ หลังจากที่ผมห่างหายจากการลงคลิปไปนานนะครับ วันนี้ผมจะมา เล่าเรื่องแนะนำดีกว่านะฮะมาพูดคุยกันดีกว่า ช่วงนี้ราคาต้นไม้กำลังลดลงนะครับ ราคาต้นไม้ที่ราคาสูงๆเมื่อก่อนเมื่อ 4-5 เดือนที่แล้วนะครับ ที่ราคายังสูงอยู่นะครับ ตอนนี้ราคา ไม้เกือบทุกตัวนะครับ ปรับลงหมดเลยนะครับ ถ้าช่วงนี้ เรามีกำลังซื้อหรือว่า ชื่นชอบไม้ต่างๆ ที่ว่าเมื่อก่อนไม่สามารถที่จะ รับมาปลูกได้นะครับ ช่วงนี้เป็นโอกาสดีเลยนะครับ ที่ จะเก็บไม้เหล่านี้เพื่อว่า อนาคตต่อไปอะไรก็ไม่แน่นอนนะครับ เผื่อว่าจะมี วันหนึ่งหรือว่า เกิดกระแสขึ้นมาคนตามหาเยอะอะไรประมาณนี้ แล้วเรา พลาดในช่วงที่ว่าเขาราคาที่จับต้องได้อยู่ ผมว่าช่วงนี้ถ้าคนมีเงินเก็บสักเล็กสักน้อย หรือว่าคนที่ชื่นชอบ โดยที่ว่าไม่ได้คิดหวังผลกำไรเกี่ยวกับต้นไม้มากจนเกินไปนะครับ ผมว่าช่วงนี้ไล่เก็บกับไม้ต่างๆได้นะครับ โดยเฉพาะพวกโคโลคาเซียครับ ผมว่าช่วงนี้โคโลคาเซียทั้งไม่ว่าจะเป็นแอคคิวเรนต้าบอนไทยบอนนาไทย หรือว่าจะเป็นโคโลนอก โคโลต่างประเทศ หรือว่าไม้ไฮบริดต่างๆนะครับ ช่วงนี้จะเป็นโอกาสอันดีเลยนะครับ ที่จะเก็บ นำมาปลูกไว้เพื่อว่า ประดับบ้านจัดสวนหรือว่า ตกแต่งพื้นที่ว่างของเราในบ้านนะครับ หรือว่าถ้าคนที่ชอบ หรือว่ารัก ในเรื่องความสวยงามของใบ ผมว่า ช่วงนี้ แนะนำจริงๆเลยนะครับ พวกไม้ไฮบริดต่างๆ ที่ว่าราคาเมื่อก่อนเป็นราคาหลักแสน ราคาหลักหมื่น หรือว่าราคาหลักล้าน ช่วงนี้ครับเป็นโอกาสอันดีเลยจริงๆครับ ที่ว่า จะรับไม้พวกนี้มาปลูกนะครับ เป็นราคาที่เอื้อมถึงราคาประมาณ 1,000 2,000 3,000 4,000 5,000 อยู่ในเกณฑ์ราคาอย่างนี้นะครับ ไม่ถึงหมื่นเลยนะครับ แต่ละต้นหนึ่ง วันนี้ผมจะมา พูดมาเยอะแล้วครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำพวกโคโลต่างๆนะครับ ที่มีอยู่ในบ้าน อาจจะไม่มาก อาจจะไม่มายแต่ว่า มันสวยนะครับ พอปลูกกันไว้เยอะๆแล้วมันสวยมากเลย มันจะเป็นแบบ มันเหมือนจะรกนะครับ แต่ว่ามันสวยมาก อันนี้นะครับ เป็นฟารวงต่างนะครับ ที่ว่าเขาขึ้นเยอะแยะ <laughs> ไม่ได้แยกเลย อันนี้เป็น Black Marble นะครับ เป็นฟอร์มกอนะครับ เป็น Black Marble ฟอร์มกอกระถางใหญ่นะครับ ไม่ได้แยกเลยเหมือนกันครับ เต็มกระถางหมดแล้ว นะครับ อันนู้นเป็นหมอกมรกตนะครับ ส่วนนี้เป็น บอนนาด่างนะครับด่างเงินนะครับ เนี่ย Emerald Moon นะครับผมเคยทำคลิปแนะนำไปแล้วนะครับ ไม้ตัวนี้ผมยังเป็นเจ้าของอยู่คนเดียวนะครับที่มี ต้นแม่ที่เกิดจาก ไม้เมล็ด ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับเป็นต้นเดียวที่ยังมีอยู่ที่มันยังเป็น original ครับเป็นต้น original นี่คือต้น original ครับต้นใหญ่มากนะครับสูงประมาณ2เมตรนะครับอันนี้ผมยืนบนบ่อซีเมนต์นะครับนี่ครับ อยู่ประมาณหน้าอกผมอยู่ประมาณคอครับความสูง นะครับ ตอนนี้ผมกำลังทำไฮบริดอยู่นะครับเป็นไม้ไฮบริด บอนนาไทยด่างตัวนี้นะครับ Emerald Moon ที่ว่าด่างอย่างนี้ เนี่ยด่างสเตียเงินนะครับด่างเต็มใบด่างไม่เคยหลุดด่างเลยครับต้นเล็กต้นใหญ่อันนี้ปลายไหลที่เขา หลุดกระถางไปนะครับนี่ไปอยู่ข้างล่าง อยู่กับบอนนาต่างๆนะครับเนี่ยบอนนาด่าง อยู่นอกกระถางหมดแล้วตอนนี้ <laughs> ไหลยาวเฟื้อยหมดเลยอันนี้ครับ อันนี้ผมจะผสมไว้3ฝักนะครับอันนี้ฝักล่าสุดที่เพิ่งไอ้นั่นไปเพิ่งผสมไปอันนี้ฝักที่3อันนี้ฝักที่2ฝักแรกผมเก็บไปแล้วนะครับ ทั้ง3ฝักผมจะผสมกับ Black Opal นะครับเป็นลูกผสมไม้ไฮบริดนะครับ คือจะเป็นเจนหลังนะครับอยากให้เป็นรุ่นเจนต่อไปพอดี บังเอิญว่า Black Opal ผมมันออกดอกด้วยแหละครับแล้วก็ หาไม้ ไฮบริดตัวอื่นยังไม่ได้ครับที่มันเป็นดอก ก็เลยอยากจะผสมดูนะครับ ติดหมดทุกฝักนะครับมันผสมง่ายนะครับโคโลอันนี้ถ้า ผมก็จำชื่อภาษาอังกฤษไม่ได้นะครับอันนี้เป็นนางกวักยักษ์นะครับเป็นไม้ ไม่ใช่ไม้ไทยนะครับ นี่ครับ เป็นกวักยักษ์เต็มบ่อเนี่ยอันนี้เป็นบ่อร้อยนะครับ นี่ครับ เป็นบ่อร้อยนะครับ นี่ครับเต็มกระถาง เต็มไม่ได้แยกเลยนะครับผมไม่ได้ขายอะไรเลย <laughs> เมื่อก่อนซื้อต้นแม่มาต้นเดียวครับเต็มมากเลยนะครับ ฟูฟ่อง <laughs> สวยนะครับใบสวยมาก ไม่ใช่กวักใบโพนะครับแต่เป็นไม้นอกลักษณะคล้ายกันครับแต่ว่าใบเขาจะพลิ้วมากกว่า อันนี้จะเป็นกวักใบโพด่างนะครับ อันนี้เป็นฟอร์มกอเหมือนกันครับผมไม่ได้แยกเลยเหมือนกัน ช่วงนี้ขี้เกียจแยกมากเลย <laughs> เลี้ยงไม้แบบปล่อยกอเลยนะครับ ไม่ได้แยก แบ่งขายอะไรเลยครับมีบ้างบางส่วนที่ แบ่งปันฟรีๆกับ วงการต้นไม้ที่แลกกันนะครับเมื่อตอนช่วงราคาแพงๆนอกนั้นไม่ได้ขายเลยครับ <laughs> อันนี้จะเป็นพวกไม้ที่ผมเก็บไว้เล่นๆนะครับ มีฟลายเด็กอะไรพวกนี้ด้วยก็ช้างเหลืองก็อย่างว่าครับเป็นดาราอย่างเหมือนกันครับถึงราคาจะต่ำลงก็ดาราครับ <laughs> อันนี้เป็นไซเลนหลุดด่างครับ ไซเลนเขียว เอาจากไข่มาจากต้นด่างก็ยังไม่ขึ้นด่าง <laughs> สายลุ้นก็ต้องทำใจครับอันนี้เป็น จงอางใบห่อนะครับ เขาใบห่อเกือบทุกใบเลย นี่ครับ อันนี้ก็แปลกเหมือนกันมันเป็นด่างนะครับจงอางด่างใบห่อด่างหินอ่อนครับอันนี้ผมก็ได้ทำการผสมพันธุ์ สองฝักนี้นะครับ พ่อเขาเกสรตัวผู้จะเป็น เพชรเจ็ดสีครับ ติดทั้งสองฝักเลยนะครับอันนี้น่าจะไม่ติดอันนี้ผสมหลังสุดก็น่าจะไม่ติดครับถ้าตกนี้น่าจะไม่ติดอันนี้ผมมันเป็นเทคนิคที่ผมเพิ่งรู้มาครับ ไม่ต้องปอกไอตัวกระป๋อนี้ออกนะครับ นี่ครับอันนี้ผมจะมาแนะนำข้างหลังนะครับ <laughs> วิธีการผสมพวกอะโลคาเซียนะครับ ให้เป็นไม้ไฮบริด ครับผมอันนี้เป็นกวักเหมือนกันครับเป็นกวักใบโพด่างอาโบนะครับแต่ว่า ลายด่างไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ ว่าจะเดี๋ยวรออีกสักหน่อยให้ยกยอดไล่ตาใหม่นะครับ นี่ครับเป็นด่างอาโบด่างขาว อันนู้นจะเป็นด่างทองนะครับไม่รู้จะเห็นหรือเปล่าอันนี้จะเป็นด่างทองนะครับ ใบไหม้มากเลย ต้นไม่ค่อยใหญ่ครับโตช้า อันนี้จะเป็นด่าง ประกาย ด่างประกายนิดหน่อยครับเป็นประกายทองกันครับ แต่ด่างไม่จัดเท่าไหร่ อันนั้นเป็นบอนยายรัดด่างครับ อันนี้เป็นฟอนิคาต้านะครับ ด่างเหลืองสเตียครับ ไม่หลุดด่างเลยด่างทุกใบครับ นั้นจะเป็นไม้ เก็บ ทำฟอร์ม เล็กน้อยครับ ดูรกๆไปหน่อยนะครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราย้ายไปดูโคโลต่อดีกว่า นะครับอันนี้จะเป็นโหราครับ สูงประมาณ2 เมตรแล้วนะครับ เป็นโหราด่าง ด่างเหลืองด่างเหลืองครับอันนี้ต้นหนึ่ง นะครับใบใหม่มาก็ด่างเกือบทั้งใบนะครับ นะครับอันนี้ผมลงมาอยู่ด้านล่างเลยนะครับ <laughs> ใบสูงมากแล้วตอนนี้ <laughs> อันนี้เป็น โหรามหาเพตรานะครับครั้งก่อนที่ทำคลิปไปผมยังไม่ได้แยกเลยต้นมันไม่ใหญ่เพราะอะไรเพราะว่า กระถางเขาน่าจะรากเต็มหมดแล้วครับ พื้นที่เขาเต็มหมดแล้วแล้วก็น่าจะแบบ <laughs> ต้นเขาไม่ใหญ่เลยแค่แกงอย่างนี้ครับ อันนี้ต้นที่2ครับ จากการเลี้ยงนะครับผมว่าคนที่เลี้ยงโหราตัวนี้แดด 100% ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับใบเขาจะไหม้นี่ครับขอบใบเขาจะไหม้ แล้วก็ ฟอร์มใบเขาจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ต้องแบบร่มลำไรหรือว่าใต้สแลนอะไรประมาณนี้ครับถึงจะดีมาก เนี่ยครับผมจะว่าเดี๋ยวรอย้ายลงดินดีกว่าแล้วก็แอบไว้ใต้สแลน ครับผม มี2ต้นยัง2ต้นเท่าเดิมครับไม่มีไข่ไม่มีอะไรเลย <laughs> อันนี้ถ้าจำไม่ผิดมันน่าจะเป็นปอเตียนะครับ น่าจะเป็นปอเตียครับตัวใบหยักนี้อะโลคาเซียปอเตีย ครับ อันนี้ครับ <laughs> ผมแยกแทบไม่ออกเลยนะครับ เป็นออดิบนะครับอันนี้จันฉายนะครับ เมื่อก่อนไม่ได้เก็บครับราคามันแพง <laughs> ตอนนี้เก็บได้ครับราคาหลักร้อย อันนี้จันฉายครับ อันนี้เหลืองอันดามัน ที่จริงไม่แตกต่างกันเลยนะครับ ดูแบบโอ้โห ดูยากมาก ดูยากมากจริงๆนะครับ เหลืองอันดามัน <laughs> อันนี้วากิวยังพอได้พอเห็นลายอยู่นะครับ พอดูได้อยู่ เป็นด่างวากิวครับ ต่อไปนะครับ ไปดูเรื่อยๆเลยนะครับ ไม้ช่วงนี้มันเยอะครับ เยอะมากจนแบบ แทบไม่อยากขายครับ อยากจะปลูกเรื่อยๆ <laughs> ครับผม อันนี้เป็นไม้ไฮบริดอีกตัวหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นลูกโคลอน เป็นลูกโคลอนผสมกับอะไรก็จำไม่ได้แล้วครับ เยอะเกิน <laughs> ไม่ได้เขียนแท็กไว้ อันนี้ครับ กระดูกออกจะม่วงๆนะครับ สีสว่างๆหน่อย แล้วก็จะมีลายคล้ายๆกับBlack Magic Glide นะครับ แต่ว่าไม่ใช่ Black Magic Glide นะครับ เพราะว่าเขาเป็นลูกโคลอน เป็นไม้ไฮบริดนะครับ กระดูกเขาจะเข้มๆหน่อย ใบโดนยังไม่โดนแดด จะออกม่วงๆสว่างๆครับ คล้ายๆกับBlack Angel ไหมครับ ถ้าจำไม่ผิด แต่ว่าของเขาจะสีกระดูกจะม่วงกว่า ม่วงสว่างกว่านะครับ อันนี้ไม่ถึง หรือว่าคล้ายๆ Black Wing แต่ว่ามันเป็นด่างเนี่ยครับ เหมือนกับ Black Magic Glide เลยนะครับ อันนี้ยังไม่ได้แยกหน่อนะครับ มีอยู่ไม่กี่ต้น เอ้ยมันเป็นหน่อนะครับ ไม่ได้เป็นไหล ตัวนี้เป็นหน่อนะครับ แต่ถ้าอีกตัวหนึ่งนี่ครับ อันนี้ลูกไม้ไฮบริดผมเหมือนกันนะครับ อย่างใหญ่อย่างสูงเลยนะครับ สูงประมาณ2เมตร50นะครับ อันนี้ปลูกแดดร้อยนะครับ สูงสุดในสวนแล้วครับ เกือบจะเท่ากล้วยด่างเลยนะครับเนี่ย อันนี้จะเป็นลูกผสมระหว่างโคลอนกับไทยใจแอนนะครับ ลูกโคโลคาเซียไทยใจแอนนะครับ ใช่ครับ มันเป็นไทยใจแอนผมได้ทำการผสมเกสรไว้นะครับ3ฝัก อันนี้ผสมกับบอนาไทยนะครับ ตัว จันมรกต Emerald Moon นะครับ ว่าจะดูฟอร์มเป็น gen ที่3นะครับ เป็นไม้ gen ที่3อันนี้ขนาดหน่อนะครับ นี่หน่อแรกนะครับ ที่ผมยังงัดไม่ได้ ต้นสูงกับเท่าแม่นะครับ อันนี้หน่อแรกนะครับ ซึ่งเขาจะให้หน่อช้ามากเลย กว่าจะให้หน่อเนี่ยครับ แต่ว่าโตไวโตไวแบบโตไวน่าตกใจมาก มันโตไวเป็นไม้ที่โตไวมาก อันนี้ถ้าไม่มีดอกนะครับ ถ้าไม่ได้เป็นดอก ผมว่าเขาน่าจะสูงแล้วก็ใหญ่กว่านี้นะครับนี่เขาเพลินติดดอก อันนี้ก็เช่นกันนะครับ เป็นลูกโคลอนกับไทแจนเหมือนกันครับ เป็นไม้ที่ผมคัดฟอร์มมาครับ ใบเขาจะไม่ค่อยใหญ่มาก แต่ก็ใหญ่เหมือนกันนะครับ นี่ครับ ใบจะออกมันไม่ออก กำมะหยี่นะครับ ใบจะออกมัน นี่ครับ ใบใหญ่เหมือนกัน ต้นฟอร์มสูงเหมือนกันนะครับ อันนี้ประมาณเกือบ2 เมตรแล้วนะครับ เกือบเท่าต้นนี้แล้วนะครับ อันนี้ใบมันจะกำมะหยี่แต่ว่ามันสว่างสีออกเทาๆ น้ำเงินน้ำเงินฟ้าๆหน่อยนะครับ สีสวยมาก ผมยังไม่ตั้งชื่อเลยนะครับ ไม่รู้จะตั้งชื่อว่าอะไรดีครับ ยังเป็นลูกไม้ รอ รุ่นถัดไปครับ นี่ครับ อันนี้มาดูอันนี้ต่อครับ อันนี้จะเป็น บอนนาไทยเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นบอนนาไทยด่าง ชื่อว่าประกายเพชรครับ นี่ครับ ถ้าเป็นใบแรกๆมันจะด่างสวยมากเลยนะครับ อันนี้พอฟอร์มโตเขาจะ ด่างส่วนกระดูกใบนะครับ กับพวกหูนิดหน่อยครับ นี่ครับ สวยมากครับ เป็นบอนไทยที่น่าเก็บมาก ไว้ทำเป็นไม้ผสมลูกผสมต่อไปครับ อันนี้ ผมว่า อาจจะมีน้อยนะครับ อันนี้เป็น Black Magic Line นะครับ ที่มันให้ลูกเป็นหน่อนะครับมาดูตัวต่อไปนะครับ อันนี้ผมเองก็ไม่แน่ใจ ว่าผม ผสมกับตัวอะไรหรือว่ายังไงนะครับ แต่เขาจะแปลกมากครับ เป็นไม้ที่คล้ายๆกับพวกอิลูทิสนะครับ นี่ครับหลังใบเขาจะเป็นลายอย่างเงี้ย ใบใหม่เขาจะเป็นลายนะครับ เป็นลายแบบลายเขียวกับสีคล้ายๆกับ แดงน้ำตาลนะครับ แดงน้ำตาล มันไม่ได้ดำไม่ได้ดำนะครับ แต่ออกแดงกับน้ำตาล แล้วใบก็ห่อเป็นรูปถ้วยนะครับ คล้ายๆกับทีปาร์ตี้ไหมถ้าจะไม่ผิด ถ้าจะเป็นคล้ายๆกับทีปาร์ตี้ที่ออกไม่ดำหรือก็ไม่แดง จะออก สี คล้ายๆกับ กาแฟจางๆครับ นี่ครับสวยมากครับ ยังไม่ได้ตั้งชื่อเหมือนกันเป็นลูกไม้ครับ เป็นไม้ไฮบริดจำไม่ได้แล้วเหมือนกันว่าผสมกับอะไร อันนี้เป็นคู่ของเขาเหมือนกันนะครับ เป็นไม้ฝักเดียวกันนะครับ นี่ครับ เป็นไม้ฝักเดียวกันรุ่นเดียวกัน อันนี้อีกตัวหนึ่ง คล้ายๆกับอิลูทิสมากครับ ข้างหลังใบก็อยู่คล้ายๆเลยครับ นี่ครับ แต่ผมจำไม่ได้ครับ ผมผสมหลายตัวมาก <laughs> อันนี้ก็เป็นลูกไม้ที่ติดมาเหมือนกันครับ เป็นไม้รุ่นเดียวกันครับสองต้นนี้ คัดฟอร์มมาตอนเล็กๆเขาเด่นชัดมาก ครับ ตัวต่อไปนะครับ อันนี้ เป็นลูกไม้เหมือนกันนะครับ ลูกไม้อันนี้เป็นของพี่เอ็มชากังราวนะครับ เป็นตัวเนี้ย โคลอนกับ แนนซี่ครับ อันนี้ผมคัดฟอร์มมาได้แค่ต้นเดียวที่แบบเขาดูสวยๆนะครับ ที่เหลือไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ไม่รู้ว่ากระดูกเขาจะมาหรือเปล่านะครับ กระดูกขาว ถ้าเป็นไปได้ถ้าเป็นกระดูกขาวนี่แปลกเลยนะครับ หายากมาก <laughs> ไม่ใช่หายากดิมันเจอยากมากในพวกไม้เมล็ดไฮบริดนะครับ ที่จะออกหน้า ให้ขาวเหมือนกับต้นพ่อต้นแม่นะครับ นี่ครับ อันนี้ตัวต่อไปนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ เป็นลูกไม้ไฮบริดเหมือนกัน เป็นโคลอนกับอะไรสักอย่าง ผมจำชื่อไม่ได้อีกต้นหนึ่งนะครับ เป็นหน้าม่วงกระดูกม่วงนะครับ ใบ ใหญ่มากครับ อันนี้ผมเองก็มีไหลอยู่ 2-3 ไหลครับ เขาให้ลูกช้ามากชำไว้นะครับ นี่ กระดูกเขาม่วงชัดเจนมากเลยครับ ตั้งแต่ตอนเด็กๆ แต่เขาให้หน่อไปให้ลูกเป็นไหลนะครับ นี่ครับ ยิ่งใบใหม่ อันนี้โดนลมพัดแล้วก็ไม้ลงใส่นะครับ กระดูกชัดเจนมาก สวยมากครับ อันนี้ ใบใหญ่แล้วก็หูก็สวย หูก็ชิดมาก สวยมากเลยครับ รอเป็นไม้ไฮบริดรุ่นถัดๆไปครับ รอออกดอกครับ นี่ครับ อีกตัวหนึ่งอันนี้ก็แนนซี่เหมือนกันนะครับ กับ โคลอน วันนั้นรื้อเอาหน่อไปแล้วก็ใบมันทรุด ก็เลยตัด ให้เหลือใบเดียว อันนี้ก็เหมือนกันครับ อันนี้เป็น Colocasia ฟาโรแมสกับ เมาอี้สไลด์ครับ นี่ครับ เมาอี้สไลด์นี่ครับ ใบ มันมาก กระดูกชัดเจนนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าฟอร์มเขาน่าจะเต็มที่แล้วนะครับ ต้นสูง เมตรกว่าเลยครับเนี่ย อันนี้ก็เหมือนกัน ไม้รุ่นเดียวกันครับ นี่ครับ แตกต่างกันคนที่เนื้อใบ อันนี้เป็นมัน อันนี้เป็นกำมะหยี่นะครับ แต่กระดูกชัดมาก ลักษณะคล้ายกับ yellow Black Widow Black Widow ครับ ใช่ครับ Black Widow แต่ว่าเขาจะไม่ห่อ กระดูกชัดมาก นะครับ ไม้ยังไม่ได้เต็มฟอร์ม อันนี้ฟอร์มแค่ 60% นะครับ มันยังไม่ได้สูงสุด ไม้ผมเลี้ยงแค่ 2 เดือนเองนะครับเนี่ย จากไม้ที่เพาะเมล็ดมา แล้วก็ย้ายใส่กระถางก็ 2 เดือนได้ครับ ยังไม่ได้เต็มฟอร์มขนาดนั้น ยังไม่สามารถที่จะอธิบายฟอร์มเต็มๆของเขาได้ อันนี้ก็เหมือนกันครับ ลูกไม้หมดเลย อันนี้เหมือนกันครับ เป็น ฟาโรกับ เมาอี้สไลด์ครับ อันนี้โคลอนกับแนนซี่เช่นกันครับ นี่ใบมันจะออกแหลมๆแล้วก็เป็นลูกถ้วยครับ เป็นลูกไม้รุ่นเดียวกัน อันนี้จะเป็น Colocasia ฟาโรแมสกับไวลาวานะครับ นี่อาจจะเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ กระดูกชัดเจนมาก กระดูกเส้นกั้นใบก็ชัดเจน มีเยอะครับ <laughs> อันนี้ก็เช่นกันครับ เป็นรันเนอร์กับ ไวลาวาครับ อันนี้เป็นรันเนอร์กับไวลาวานี่ครับมี2ต้น ลักษณะเดียวกันครับ แต่ไม่ออกหน้านะครับ ผมรับซื้อมาไอ้พวกนี้ครับ รับซื้อเมล็ดมา แล้วก็มาแยกอีกทีหนึ่งรับทีละ30-50เมล็ดเมื่อก่อนครับ อันนี้ก็รันเนอร์เหมือนกันครับกับไวลาวาครับ มันจะสว่างสว่างนะครับ ผมว่ากระดูกมันจะสว่าง แต่ว่าไม่รู้เขาจะขึ้นหน้าเหมือนกับไวลาวาหรือเปล่า นี่ครับ อันนี้ Colocasia ไอ้นี่ครับ จำชื่อไม่ค่อยได้ จำพ่อแม่เขาไม่ได้ <laughs> อันนี้น่าลุ้นครับ อันนี้เป็นแนนซี่กับ โคลอนเหมือนกันครับ เป็นของคุณเอ็มชากังลาวครับ อันนี้ เมล็ดชุด ที่ขายอยู่ใน เพจครั้งก่อนนะครับ อันนี้เป็น ฟาโรกับไวลาวาครับ ต้นยังเล็กๆอยู่เลย นี่ครับ จริงๆไม้เป็นไม้ชุดเดียวกันหมดเลยนะครับ ส่วนใหญ่ด้านนี้จะเป็น ไว้ ฟาโรกับไวลาวาหมดเลยครับนี่ครับต้นนี้เด่นมากเลยครับ กระดูกชัดเจนแล้วก็ใบออกแดงๆนะครับ นี่ครับ ใบมันๆแดงๆแล้วก็อันนี้เป็น ใบออกเทาๆสีฟ้าๆครับ นี่ครับ เดี๋ยวต้องรอดูนะครับอันนี้รากเริ่มยับแล้วครับเนี่ย เป็นไว้ลาวากับ ฟาโรครับแต่ผมจำไม่ได้แล้วว่าต้นไหนต้นแม่ต้นพ่อ <laughs> ผสมกันมั่วหมดเลยเมื่อก่อน <laughs> อันนี้ชัดเจนครับนี่ครับไว้ลาวา กับ ฟาโรแมสครับ น่าจะเด่นน่าจะชัดมาก มีเยอะครับลูกไม้ที่ รอฟอร์มรอ การเจริญเติบโตครับนี่ครับทั้งหมดเลยครับนี่กระดูกม่วงมาแล้ว นี่ครับ สว่างเลย รอก่อนนะครับช่วงนี้ราคาอาจจะเบาๆนะครับ เบาๆเบาๆเลยครับพวกโคโลเก็บได้ทุกตัวเลย พอปลูกเยอะๆมันก็สวยมากเลยนะครับนี่ครับเป็นสวน โคโลแต่มันอาจจะรกหน่อยนะครับ สำหรับคนที่ไม่มีพื้นที่นี่ลำบากเลยนะครับถ้า Colocasia ไซส์ใหญ่ๆ <laughs> ครับผม นี่ครับ สวนผมเล็กๆครับ ปลูกไปเรื่อยๆครับ ขนาดสวนเล็กๆก็ยังไม่มีค่อยเวลาว่างเลยนะครับ นี่ครับมาดูต้นถัดไปนะครับเป็นลูกไม้เหมือนกัน อันนี้เป็นลูกไม้รุ่นหลังๆที่ยังไม่ได้ลงแปลงนะครับรอลงแปลงอยู่ เป็นฟาโรกับไว้ลาวาหมดเลยครับ ทั้งเซตครับ อันนี้ ลูกไม้รุ่นหลังอีกทีนึงครับเป็น Colocasia โครอนกับ โครอนกับไทแจนครับเป็นฝักหลังที่ผมได้ นั่นไว้ได้ผสมไว้ออกหน้าดำมาหลายต้นครับนี่คัดแล้วก็ชำไว้ก่อนครับเดี๋ยวรอให้สัก 30-40 เซนแล้วค่อยแยกลงดินครับ ไม้ผมจะแยกลงดินหมดเลยนะครับจะเพาะลงดินลงแปลงหมดเลยนะครับ ไม่ใส่กระถางแล้วครับ เพราะว่า เพราะความโตไวของเขาสู้ลงดินไม่ได้นะครับ อันนี้เป็นลูกไม้ไฮบริดที่ผมเพิ่งรับมา เป็นไม้ หน่อครับ อันนี้ถ้าจำไม่ผิดเลมอนไลม์กับแบล็กเมจิกไลนะครับเป็นไม้ไฮบริด อันนี้เป็นลูกไม้ลูกเมล็ดของโคลอนกับฟาโรนะครับ มีหน้าออกมา บ้างแล้วนะครับบางต้นนี่ครับ หน้าดำกระดูกดำ นี่ครับ สวยๆทั้งนั้นเลย เดี๋ยวรอคัดฟอร์มแยกฟอร์มอีกทีนะครับกระดูกชัดมาก เดี๋ยวรอฟอร์มโตแล้วเขาจะ น่าจะเด่นชัดเรื่อง หน้าตามากกว่านี้นะครับ นี่ครับอันนี้ต้นใหญ่ที่คัดไว้ก่อน เดี๋ยวรออีกสักนิดเอาลงดินครับ กับบอนนาไทยชำไว้เล็กๆน้อยๆฮะ บอนนาไทย นี่ครับ ชำเก็บไว้นะครับ อันนี้คือลูกของ อเมรอนมูนนะครับ เป็นลูกๆข้อนะครับ กับปลายไหลที่เล็กๆปะปนกันบ้างนะครับ เดี๋ยวรอทำจำนวน อีกสักหน่อยครับ ลงดินหมดเลยนะครับ คงจะไม่ได้ขายแล้วครับ <laughs> ปลูกลงดินหมดเลย นะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็มาโม้ให้ฟังดีกว่านะครับ ถือว่ามาโม้มา นานๆครั้งที่จะได้อัดลงคลิปนะครับ ก็ อาจจะมีอะไรพูดผิดพูดถูก หรือว่าพูดขับสลับไปสลับมาบ้างก็ต้องขอกราบขออภัยด้วยนะครับ อ้อ เดี๋ยวมันจะมี รอรุ่นอีกนิดนึงนะครับ มันจะเป็นดอก ของ King Forest นะครับ นี่ครับ กำลังบานครับ King Forest เพิ่งออกดอก นี่ครับ แมลงเต็มเลย จะมีกลิ่นหอมมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมกะว่าจะผสมกับ Black Opal เหมือนกันนะครับ นี่ครับ ต้นแม่ ใบถี่ยิบเลย สวยมากเลยครับลาย สวยมาก เดี๋ยวรออีกสักหน่อยครับ อีกสักน่าจะบ่ายโมงบ่ายสองเดี๋ยวค่อยมา ด่างลงก้านเลยนะครับนี่ด่างลงให้นี่เลยครับ ด่างชัดเจนมากเลย เดี๋ยวค่อยผสมครับ นี่ Emerald Moon ครับ แดดจัดๆนี่ Electric Blue First Form นะครับ Original Form เป็นฟอร์มแรกครับ ไม่ได้เป็น นี่ครับ ไม่ได้เป็นตัวใหม่ ไม่ใช่เป็นตัว New ครับ เป็นตัวเก่า นะครับ สวยมาก คลาสสิกมากเลยครับ มีน้อยด้วยนะ <laughs> ในตลาดมีแต่ New Improve ทั้งนั้นเลย นี่เป็นตัว Original เลยครับ เป็นตัวแรก รับมาจากคุณเอ็มชากังราวนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ถือว่า ไม่มีอะไรมากครับ ไม่ได้มาแนะนำหรือว่าไม่ได้อะไรที่แบบมีสาระมากเท่าไหร่ก็ ถ้าผมพูดอะไรผิดไปหรือว่า พูดอะไรสลับไปสลับมากัน <laughs> ผมต้องขอกราบขออภัยด้วยนะครับ พอดี นานแล้วครับ ลิ้นมันแข็งไม่ได้ลงคลิปนานแล้วก็ <laughs> ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนหรือว่า กดติดตามทุกช่องทางของผมด้วยนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ